วันนี้เราจะมาฟังเสียงผู้ที่ใส่จริง ประสบการณ์ตรง จากผู้ที่ใส่จี้และแหวนกังหันมงคลกันนะครับ
นี่นะคะ เช็คหุ้นในมือถือตลอดเลย จากเมื่อก่อนเนี่ยหุ้นมีแต่ดิ่งลงดิ่งลงนะคะ ตอนนี้หุ้นก็พุ่งขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ ก็ตั้งแต่ได้จี้กังหันมาใส่นะคะ ชีวิตก็ฟินเลยค่ะ จากที่เคยมีแต่จี้นะคะ ตอนนี้ก็มีแหวนเพิ่มขึ้นมาอีกวงแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ก็แวะมาได้ที่ห้างเพชรทองออโรรานะคะ ทุกสาขาค่ะ
จากที่เมื่อก่อนนะคะดิฉันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงินน่ะนะคะ หลังจากที่ดิฉันได้ไปที่ร้านเพชรทองออโรราแล้วเนี่ยพนักงานได้แนะนำว่า จี้กังหันเนี่ยจะมีช่วยในเรื่องเกี่ยวกับโชคลาภเกี่ยวกับการเงินการทอง ดิฉันก็เลยซื้อมานะคะ ใส่แล้วเนี่ยอุ่นใจทำให้การเงินของดิฉันเนี่ยดีขึ้น ดิฉันเป็นคนที่ไม่ชอบไม่ชอบเสี่ยงโชคอะไรเลย แต่ณปัจจุบันเนี้ยลองหันมาดูซิลองเสี่ยงดูซิว่า เอออาจจะได้ไหมไม่ไม่แน่มันอาจจะฟลุกก็ได้ พอวันนั้นดิฉันไปเสี่ยงโชคมาทำให้เกิดว่าถูกรางวัล ก็ไม่คิดเหมือนกันนะคะว่าจะถูกรางวัล พอถูกมาแล้วเนี่ยรู้สึกว่า เอ๊ะหรือเป็นเพราะว่ากังหันเนี่ยทำให้มีเงินมีทองขึ้นมาได้จริงๆ และตอนนี้พนักงานขายเนี่ยแนะนำว่าณวันนี้ได้มีแหวนของกังหันขึ้นมาแล้ว ดิฉันก็ว่าจะไปเพิ่มอีกสักวงหนึ่งอะค่ะ แล้วก็ดิฉันคิดว่าถ้าท่านใดนะคะที่อยากมีโชคมีลาภทางการเงินการทองเหมือนดิฉัน ลองไปที่ร้านเพชรทองออโรราดูนะคะ อาจจะโชคดีและมีการเงินที่ดี หรืออาจจะดีกว่าดิฉันก็เป็นได้นะคะ
ครับตั้งแต่ซื้อจี้กังหันให้แฟนนะครับชีวิตเขาก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะครับและในด้านความรักก็ ไม่ทะเลาะกันอีกเลยชีวิตก็ราบรื่นขึ้นนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจหาของให้คนที่รักนะครับแนะนำจี้กังหันนะครับแวะมาชมได้ที่ห้างเพชรทองออโรรานะครับขอบคุณครับ
สร้างพลังบวกด้วยตัวคุณเอง ด้วยการเลือกเครื่องประดับสักชิ้น อย่าลืมเลือกซื้อของขวัญอันทรงคุณค่าจาก AURORA Diamond เป็นรางวัลให้กับตัวคุณเอง และเพื่อมอบให้กับคนที่คุณรัก และพบกันนะครับ ที่ห้างเพชรทองออโรรากว่า สองร้อย สาขาทั่วประเทศ ออโรราของขวัญแห่งความสุขที่มีคุณค่า